สวัสดีครับอ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับมีข่าวดีล่าสุดนำมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรรวมถึงประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบกันข่าวล่าสุดในตอนนี้นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานนะครับได้มีการเปิดเผยว่าทางกรมชลประทานได้มีการดำเนินการตามนโยบายของทางรัฐบาลดำเนินโครงการจ้างแรงงานชลประทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปฏิบัติงานซ่อมแซมบำรุงรักษาขุดลอกปรับปรุงงานชลประทานโครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริงานก่อสร้างแหล่งน้ำและก็ระบบส่งน้ำเพื่อชุมชนชนบทแก้มลิงการจัดการคุณภาพน้ำรวมทั้งโครงการป้องกันและบรรเทาภัยจากน้ำเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นโดยที่มีแผนการจ้างแรงงานวงเงินกว่า ห้าพันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะครับซึ่งก็สามารถจ้างแรงงานได้ประมาณอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน คนซึ่งก็มีระยะเวลาการจ้างงานอยู่ระหว่าง สาม เดือนถึง สิบ เดือนซึ่งก็มีวงเงินการจ้างแรงงานอยู่ระหว่าง สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อคนนะครับก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการจ้างต่อคนโดยที่เกณฑ์การจ้างแรงงานก็จะมีการพิจารณากลุ่มเป้าหมาย สี่ กลุ่มดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าเกษตรกรในพื้นที่นะครับ สอง เป็นสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำของกรมชลประทานในพื้นที่ สาม พี่น้องประชาชนและก็ผู้ใช้แรงงานทั่วไปในพื้นที่และก็ สี่ หากว่าแรงงานในพื้นที่มีไม่เพียงพอนะครับก็ขอให้มีการพิจารณาจ้างเกษตรกรหรือว่าแรงงานในพื้นที่ใกล้เคียงจากหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดและลุ่มน้ำตามลำดับซึ่งถ้าหากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรรวมถึงพี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลการรับสมัครได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านหรือว่าโทรเบอร์โทรนะครับหนึ่งสี่หกศูนย์สายด่วนกรมชลประทานนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีจากทาง เฟซบุ๊ก กรมชลประทานมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่แจ้งเรื่องนี้กับพี่น้องเกษตรกรรวมถึงพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันอย่ารอช้านะครับทุกท่านที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลได้ที่ทาง เฟซบุ๊ก กรมชลประทานได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ